บทที่สิบพระวิญญาภาพของหลวงตาสดหรือพระมงคลเทพมุนีตามที่ท่านบอกให้ทราบหายไปจากนิมิตแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงจึงกลับมากำหนดที่พองยุบท่านกำหนดพองหนอยุบหนออย่างมีสติต่อเนื่องตลอดเวลาครบสองชั่วโมงแล้วจึงแผ่เมตตาให้สรรพสัต ครั้นแผ่เมตตาเสร็จก็อุทิศส,ส่วนกุศลเป็นลำดับสุดท้ายบุคคลที่ท่านอุทิศส,ส่วนกุศลให้เป็นพิเศษในเช้าวันนี้ก็คือพระมงคลเทพมุนีซึ่งเป็นสมณศักดิ์ที่ได้รับเป็นครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อสดว่าที่จริงแล้วเรื่องสมณศักดิ์เป็นของทางโลกเป็นสิ่งสมมุติภิกษุผู้เข้าถึงธรรมย่อมไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งนี้ แต่นั่นก็มีประโยชน์ในการอบรมสั่งสอนเพราะว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ยังติดข้องในสิ่งสมมุติคือยังหวั่นไหวดีใจเสียใจเมื่อต้องประสบกับโลกธรรมแปดการที่พระอาจารย์ของตนได้สมณศักดิ์ซึ่งก็คือยศในสายตาของผู้เป็นขรหั์ความเลื่อมใสศรัทธาก็เพิ่มพูนมากขึ้นทำให้ท่านได้มีโอกาสเผยแผ่ พระธรรมคำสอนได้กว้างไกลออกไปก่อนออกบินทบาทโปรดสัตว์พระเจริญได้จดบันทึกไว้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ท่านประสบในตอนใกล้รุ่งท่านรู้สึกยินดีที่หลวงพ่อสดมีสิทธิ์ที่จะสืบต่องานด้านวิปัสสนากรรมฐานพระวิญญาคงอายุแก่กว่าท่านหลายปีเนื่องจากได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัด เมื่อกเกษียณอายุราชการแล้วส่วนอายุพรรษาท่านไม่ทราบว่าใครจะมากกว่าเพราะหลวงพ่อสดม่ได้บอกไว้ท่านคิดว่าวันหนึ่งคงจะได้พบและสนทนากับภิกษุรูปนั้นพระมงคลเทพมนุนีได้มอบภาระไว้ให้ท่านสองประการซึ่งท่านก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่เพราะการ ไม่ต้องเกิดอีกนั้นย่อมหมายถึงต้องปฏิบัติจนถึงขั้นบรรลุเป็นพระอาหารหันต์ซึ่งเป็นเรื่องยากแสนยากแต่ท่านก็จะพยายามจนถึงที่สุดส่วนการหาสิทธิ์ที่จะมาเป็นตัวแทนในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนสืบต่อไปในยามที่ท่านมรณนะภาพแล้วนั้นก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนัก แต่นั่นก็ยังยากน้อยกว่าประการแรกท่านยังจำคําพูดของหลวงพ่อสดได้แม่นยำที่พูดกับท่านว่านี่ถ้าเราอยู่เราจะสอนอย่างนี้ต่อไปแต่ถ้าเราจะหมดอายุเราก็ขอแค่ตัวเราพ้นทุกข์บัดนี้ท่านได้ประจักษ์แล้วว่าพระอาจารย์ของท่านได้บรรลุความสำเร็จสมดังปณิธานที่ตั้งไว ภิกษุวัยสาสบเอ็ดไม่รู้ว่าตัวท่านจะสามารถจัดการกับภาระที่รับมอบหมายไว้ให้สำเร็จลุล่วงได้หรือไม่กระนั้นก็ตั้งปณิธานไว้ว่าจะใช้ความเพียรพยายามจนถึงที่สุด เืพงประจักษ์มาถึงท่าเตียนเมื่อเวลาหกโมงเย็นพระเจริญมากับเนนเฉลียวที่ต้องพาเนนมาด้วยเพราะท่านจะนำปัจจัยสีโดยเฉพาะอาหารมีพวกปลาร้าปลาย่างปลาเกลือมาเข้าโรงครัวด้วยรู้ว่าที่คณะห้านั้นมีพระภิกษุจากต่างถิ่นมาเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นจำนวนมาก จนโยมผู้ใจบุญชักชวนกันมาทำอาหารถวายทำให้พระภิกษุไม่ต้องกังวลเรื่องบิณฑบาตไม่พอเลี้ยงอัตภาพที่วัดป่ามะม่วงก็มีโรงครัวแล้วเช่นเดียวกันเพราะเมื่อมีญาติโยมเข้ามาปฏิบัติกันจำนวนมากขึ้นเรื่องข้าวปลาอาหารก็เป็นเรื่องจำเป็นเนนเฉลียวช่วยสมพานขนของข,องขึ้นรถสามล้อ มายังคณะห้าวัดมหา,าธาตุซึ่งอยู่ขึ้นไปทางเหนือของาธาตุเตียนพระอุดมวิชาญาณยินดีนักที่ลูกศิษย์ของท่านจะเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้นเพราะการปฏิบัติตามแนวนี้แม้จะถูกต้องตรงตามคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการหากก็ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่นักปฏิบัติ เมื่อ,อยังเป็นมหาโชดกท่านก็อุตส่าห์เดินทางไปร่ำเรียนจากประเทศพมา่าคนไทยที่คิดว่าพมา่าเคยเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาต่างพากันร,รังเกียจว่าเป็นของพมา่าแต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะแม้คนพมา่าจะเรียนจากคำพีที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ครั้งยังทรงพระชนชีพอยู่ เมื่อเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพระอรหันต์ต่างก็พากันจดจำสืบสบกันมาภายหลังก็ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรกระทั่งกลายมาเป็นคำพีสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีชื่อเรียกว่าคำพีพระไตรปิฎกสมภารวัดป่ามะม่วงคิดว่าท่านโชคดีที่ได้เรียนมาจากเจ้าคุณโชดก เพราะหากจะให้ท่านดันด้นไปเรียนถึงพมา่าท่านเป็นไม่ยอมไปเด็ดขาดเพียงได้ยินคำว่าพมา่าท่านก็รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเพราะยังจำเหตุการณ์ที่ตัวท่านถูกฆ่าตาอย่างทารุณเมื่อกราวกรุงแตกในชาติที่เป็นแม่ทัพท่านเกลียดชังพม่ายิ่งกว่าอะไรเพราะชนชาตินั้นได้ทำทารุณกรรมย่ำยีคนไทยอย่างป่าเถื่นที่สุดกระนั้น ก็ยังมีคนไทยที่มักใหญ่ไฟสูงไปเข้าข้างพามา่าเพื่อหวังยศและอำนาจแต่ผลสุดท้ายก็ถูกฆ่าตายทั้งหมดเพราะพาม่าคงคิดแม้ว่าคนไทยด้วยกันเขายังไม่ซื่อสัตย์ไหนเลยจะมาให้ความจริงใจกับศัตรูเล่าแต่กรุงศรีอยุธยาก็ยังไม่สิ้นคนดีเพราะในเวลาไม่นานนัก พระยาตากก็สามารถกอบกู้เอกราชของชาติไว้ได้และไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่ทนบุรีทรงกระทำพิธีปราบดาพิเศษสถาปนาพระองค์เป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงทนบุรีในปีเดียวกันนั้นสามเณรอายุเท่าไรแล้วเจ้าคุณอาจารย์ถามขึ้นเมื่อเนนเฉลียวขนของเข้าไปเก็บในโรงครัว แล้วจึงมานั่งถัดจากสมพานวัดป่ามะม่วงเพิ่งจะเต็มยี่สิบเมื่อวันพระที่ผ่านมาที่เองขอรับเน้นหนุ่มตอบพร้อมประนมมือก็อายุครบบวชแล้วสิเมื่อไรจะบวชละ่ะกําหนดไว้หรือยังพระเจริญเป็นผู้ตอบแทนท่านว่ายังไม่ได้กําหนดเลยครับกระผมคิดว่า ให้เสร็จเรื่องการเปิดสำนักวิปัสสนากรรมาฐานเสยก่อนแล้วจึงจะคิดเรื่องนี้ท่านเจ้าคุณอาจารย์คิดว่าจะเป็นวันไหนดีครับที่กระผมจะมาที่นี่ก็เพื่อจะกราบอารัธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ไปทำพิธีเปิดสมภารวัย31บอกจุดประสงค์ของการมาต้องดูอีกที ตอนนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้เอาไว้เสร็จงานศพหลวงพ่อเจ้าคุณก่อนก็ค่อยพูดกันเออฉันหมายถึงหลวงพ่อสดนะตอนนี้ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลเทพมุนีพรุ่งนี้เช้าท่านจะละสังขารท่านมาบอกลาฉันในนิมิตเมื่อเช้านี้เองพระอุดมวิชาญาณบอกกล่าว ให้ผู้เป็นสิทธิทราบด้วยอาการปกติสำหรับพระอริยเจ้านั้นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาในสายตาของท่านเมื่อทราบข่าวจึงไม่ได้แสดงอาการโศกเศร้าเสียใจหรือว่าวิกตกกังวลแต่อย่างใดท่านก็มาบอกกระผมเมื่อวันก่อนที่กระผมจะเดินทางมาเจ็ดวันครับกระผมก็ตั้งใจว่า จะอยู่ช่วยงานศพของท่านภิกษุวัยสาอดตอบผู้เป็นอาจารย์อ๋อถ้าเช่นนั้นเธอก็ทราบเรื่องที่ท่านได้ลูกศิษย์คนใหม่แล้วนะสิเจ้าคุณหลวงพ่อท่านสมประสงค์ดังปณิธานที่ตั้งไว้ทุกประการน่ายินดีกับท่านนะครับท่านยังได้มอบภาระให้กระผมไว้ขอให้กระผมทำให้ได้เหมือนอย่างท่าน นับเป็นภาระที่หนักมากสำหรับกระผมอย่างไรก็ตามกระผมตั้งใจว่าจะใช้ความเพียรพยายามจนถึงที่สุดเพื่อสนองพระคุณครูบาอาจารย์ด้วยและที่สำคัญก็คือเพื่อรักษาพระศาสนาของเราด้วยภิกษุนมพูดอย่างมุ่งมั่น ฉันขอเอาใจช่วยเอาเธอถึงเวลานั้นเธอจะสําเร็จดังที่ตั้งปณิธานอย่างน้อยหนึ่งอย่างอาจารย์พูดให้กำลังใจผู้เป็นสิทธิ์เงียบกันไปครู่หนึ่งพระเจริญจึงถามขึ้นว่าท่านจะคุณอาจารย์รู้จักพระวิญญาลูกศิษย์ท่านจะคุณหลวงพ่อหรือเปล่าครับไม่รู้จัก ฉันคงจะรู้จักท่านเท่าๆกับที่เธอรู้เห็นว่าท่านมีศักดิ์เป็นถึงหม่อมเจ้าแต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเองพวกลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นหมอสิริราชเขาก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ของพวกเขาเป็นถึงหม่อมเจ้าพระอุดงวิชาญาณตอบแล้วในอนาคตต่อไปข้างหน้าวัดปากน้ำจะสอนธรรมกาย หรือว่าสอนสติปัฏฐานแนวธรรมกายสิเพราะอย่างน้อยก็เป็นอนุสอนแก่ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อในฐานะที่ท่านเป็นผู้ค้นพบวิชาธรรมกายคนแรกข่าวว่าพระวิญญาท่านไปสร้างวัดใหม่อยู่ที่จังหวัดสระบุรีก็ดีนะจะได้มีหลากหลายออกไปและฉันก็เห็นว่าในอนาคต คนที่สนใจธรรมกายก็จะไม่ลดจำนวนลงเพราะคนเขาอยากร่ําอยากรวยมากกว่าที่จะอยากบรรลุพระนิพพานตัวเธอโชคดีที่ได้เล่าเรียนมาทั้งสองสำนักต่อไปสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดป่ามะม่วงก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะเธอสามารถนำความรู้จักสองสำนักมาใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม วิชาธรรมกายก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องช่วยให้ญาติโยมร่ำรวยเมื่อเขาหมดกังวลเรื่องปากเรื่องท้องเขาก็จะมุ่งพระนิพพานหรือว่าถ้าใครพอใจจะอยู่กับความร่ำรวยก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมจริงไหมจริงครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่ง ที่กระผมเป็นห่วงคือเมื่อไม่มีท่านเจ้าคุณหลวงพ่อแล้วญาติโยมจะมาทำบุญหรือไม่กระผมเกรงว่าพระวัดปากน้ำจะลำบากเรื่องปัจจัยสี่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นวัดปากน้ำจะไม่มีวันขาดสนเรื่องปัจจัยสี่ตรงกันข้ามมันจะไหลมาเทมาไม่มีวันหยุด เหมือนน้ำตกจากภูเขาเชละวัดปากน้ำจะร่ำรวยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเพราะเจ้าคุณหลวงพ่อท่านมีคาถาดีเธอได้คาถาจากท่านบ้างไหมละ่ะเจ้าคุณโชดกถามผู้เป็นสิทธิ์ได้ครับเจ้าคุณหลวงพ่อท่านสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดก็ไม่มา เราไม่หวงกันเราก็ไม่อดหมดก็มาเรื่อยๆกระผมได้นำคาถานี้ไปใช้กับวัดป่ามะม่วงปรากฏว่าได้ผลครับเมื่อก่อนวัดป่ามะม่วงพากันอดอยากปากหมองเพราะว่าญาติโยมเขายากจนเวลากระผมได้รับนิมนต์ไปฉันที่บ้านคนที่มีอันจะกินกระผมก็ฉันไม่ลงเพราะคิดถึงพระลูกวัดว่าต้องอดอดอยาก ต่อมาเมื่อมีคนมาสร้างกุฏิกรรมฐานทําให้คนมาวัดมากขึ้นกระผมก็นึกถึงคาถาของเจ้าคุณหลวงพ่อได้แล้วก็นํามาปฏิบัติเวลานี้วัดป่ามะม่วงอุดมสมบูรณ์แล้วครับถึงจะไม่เท่าวัดปากน้ําแต่ว่าในอนาคตจะใกล้เคียงพระเจริญเล่าความเป็นมาให้เจ้าคุณอาจารย์ของท่านรับทราบดีแล้ว ฉันขอทำนายว่าในการข้างหน้าวัดของเธอจะมีชื่อเสียงระบือไปไกลทั่วทิศทั้งสี่ผู้คนจะหลั่งไหลามายังสำนักของเธอจนวัดอื่นต้องอิจฉาเชละวละแต่ก็ช่างเธอถึงเข้าจะอิจฉาก็ทำอะไรเธอไม่ได้พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าธรรมโมหเวรักคติธรรมาจาริง ทำย่อมรักษาผู้ประพฤติธ,ธรรมนอกจากทำอะไรเธอไม่ได้แล้วเขาก็จะมาเป็นญาติดีกับเธอมาขอปัดใจสีแม้ถูกเทียนที่ใช้บูชาพระเขาก็จะมาขอเธอเพราะว่าเขาขัดสนจนปัญญาจึงต้องบากหน้ามาพึ่งเธอเจ้าคุณโชดกพูดตามที่ท่านเห็นครับ ถ้าเข้ามาขอผมก็จะให้ผมจะไม่หวงใครไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหรือว่าเป็นพระด้วยกันกระผมต้องการสร้างทานบารมีเหมือนพระเวสสันดรครับพระหนุ่มตอบคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นกระมังเพราะฉันไม่อยากให้เธอสึกพระอุดมวิชาญาณท้วงและยิ้มนิดนิดทำไมถึงต้องสึกแล้วครับ ลูกศิษย์ไม่เข้าใจอ้าวก็ต้องศึกไปมีเมียมีลูกเพื่อจะได้ให้ลูกให้เมียเป็นทานยังไงล่ะเจ้าคุณอาจารย์ฉเฉลยคงไม่หรอกครับเรื่องศึกกระผมเลิกคิดมานานแล้วพูดถึงพระเวสสันดรทำให้กระผมคิดถึงโยมยายและเรื่องที่หลวงพ่อช้างเล่าให้โยมยายฟังท่านเล่าว่า พระเวสสันดรพาพระโอรสพระธิดาและพระมเหสีไปอยู่ที่เขาวงกฏในป่าหิม,มพานที่นั่นมีต้นมักกะลีผลอยู่ด้วยท่านเจ้าคุณอาจารย์คิดว่าจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าครับจริงหรือไม่จริงเธอก็จะได้รู้จำคำของฉันไว้นะในปี2515เธอจะได้เห็นมักกะลีผล ที่เขาเรียกอีกอย่างว่านารีผลน่ะฉันไม่จำเป็นต้องเห็นฉันก็เชื่อเพราะมันมีเหตุปัใจจัยให้ต้องเชื่อเอาละเธอพาเนนไปพักผ่อนได้แล้วนั่งฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันรู้สึกเบื่อบ้างไหมท่านถามเนนเฉลียวไม่เบื่อขอรับกระผมฟังเพลินเลยสมเนนตอบ และสมผานกับลูกวัดจึงกราบเจ้าคุณอาจารย์สามครั้งก่อนลูกออกมาพระเจริญถามผู้เป็นอาจารย์ว่าแล้วเราจะไปวัดปากน้ำกันเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้เช้าเจ้าคุณหลวงพ่อท่านจะละสังขารตอนตีสี่ฉันเช้าแล้วเราค่อยไปกันปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกศิษย์เขาจัดการกันไปก่อน เจ้าคุณอาจารย์ตอบท่านรู้ว่าภิกษุสูงอายุทุกรูปย่อมมีลูกศิษย์ก้นกุฏิการจะไปบงการอะไรที่มิใช่หน้าที่ย่อมเป็นการไม่สมควรงานสวดพระอภิธรรมศพพระมงคลเทพมนุนีมีผู้ฟังแน่นสาลาทุกคืนทั้งพระภิกษุสมเนรแม่ชีและคฤรือหัดพระ,จะเจริญกับเจ้าคุณอาจารย์ ก็ไปฟังทุกคืนเช่นกันภิกษุทั้งสองอยากรู้จักพระวิญญาที่พระมงคลเทพมุนีพูดถึงหากก็ไม่อาจทราบได้เนื่องจากพระภิกษุที่มาฟังสวดในแต่ละคืนก็มีจำนวนมากและมีตั้งแต่หนุ่มไปจนถึงสูงอายุเพราะเมื่อมีชีวิตอยู่หลวงพ่อสดท่านเป็นที่รู้จักของพระเนนและญาติโยมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่องเมตตาท่านเมตตาช่วยเหลือผู้คนไม่เลือกที่รักผลักที่ชังแต่ประการใดนับเป็นปูชนียบุคคลผู้สมควรแก่การเคารพบ,บูชาโดยแท้ ศพของพระมงคลเทพมุนีไม่ได้มีการชาปนากิโดวยว่าลูกศิษย์ลูกหาพร้อมใจกันเก็บไว้บูชาและมีสวดพระอภิธรรมทุกวันพระช่วงที่ท่านมรณาภาพใหม่ๆมีสวดพระอภิธรรมติดต่อกันเจ็ดคืนพระอุดมวิชายานและพระเจริญไปฟังสวดทุกคืนรูปแรกไปในฐานะเป็นอาจารย์ขณะที่ รูปหลังมีฐานะเป็นสิทธิ์ของผู้ล่วงลับครั้นครบเจ็ดวันแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงกับสามเณรเฉลียวจึงพากัลาเจ้าคุณอุดมวิชายานกลับวัดป่ามะม่วงส่วนเรื่องการเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานานั้นเจ้าคุณโชดกจะมาทำพิธีเปิดให้ในวันพระหน้าบ่ายวันรุ่งขึ้นหลังจากฉันเพลแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงเตรียมตัวจะไปสอนกรรมฐานให้ญาติโยมบนศาลาบุรุษผู้หนึ่งขึ้นเรือมาจากหน้าวัดรงมายังกุฏิของท่านกราบสามครั้งและก็เอ่ยว่าท่านจำผมได้ไหมครับโยมเป็นใครละ่ะชื่ออะไรสมภารวัดป่ามะม่วงถามผมด็อกเตอร์กริด ที่เคยเป็นเพื่อนของท่านสมัยเรียนมัธยมไงล่ะครับที่บ้านผมอยู่ห้วยแก้วใกล้ๆกับบ้านไผ่ขวางท้ายวัดไรไงครับพระหนุ่มคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งก็จําได้จึงทักว่าอ,อ๋อที่โยมไปเรียนอยู่ประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมครับกระผมมากราบขอบพระคุณท่านที่ช่วยสนับสนุนเรื่องเงินผมไม่เคยลืมพระคุณท่านเลยครับ ท่านเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมเขากล่าวจากใจจริงโยมก็เป็นเพื่อนที่ดีของอาตมาหากไม่ได้โยมอาตมาก็คงไม่จบมัธยมสามเพราะเกะเรมากท่านนึกถึงความหลังตอนเรียนมัธยมสามซึ่งไม่ต้องซ้ำชั้นเพราะได้เพื่อนดีในกริตเป็นลูกคนอีสาน พ่อแม่มาจากจังหวัดสุรินทร์ปลูกกระท่อมหลังเล็กอยู่ท้ายห้วยแก้วท้ายวัดไลมีอาชีพรับจ้างทำนาได้ค่าจ้างปีละยี่สิบบาทสมัยนั้นข้าวราคาเกวียนละสี่สิบบาทในกริบเป็นลูกชายคนเดียวตัวดำเป็นเนียงหน้าตาขี้ริ้วมีฝฟเม็ดโตที่ริมฝีปาก หากจะเทียบกันเรื่องความหล่อเหลาท่านกินขาดแต่ถ้าเรื่องเรียนเก่งในกริตก็กินขาดเช่นเดียวกันต่างฝ่ายก็ต่างมีดีกันคนละอย่างจึงเป็นเพื่อนกันได้และในกริตก็ชวนให้ท่านขยันเรียนจนท่านจบมัธยมได้อย่างภาคภูมิในกริตได้ไปเรียนต่อ,อยังประเทศฝรั่งเศสโดยไปกับญาติซึ่งเป็นแม่บ้านของทูต เข้ามาลาท่านและท่านก็ไปขอเงินโยมมารดาให้ไปห้าช่างต้องอ้อนวอนอยู่นานกว่าแม่จวนจะยอมให้ครั้นจะขอโยมยายนะหรือเมินสัชาติหนึ่งเพราะกระบวนการขี้เหนียวไม่มีใครเกินยายจางแห่งตำบลบางม่วงหมู่โยมเรียนจบด็อกเตอร์แล้วหรือครับผมจบหลายปีแล้ว ตั้งแต่อายุ25ก็หกปีเต็มผมแต่งงานมีลูกชายสามคนอาศัยอยู่บ้านภรรยาที่ฝั่งทนวันหลังจะนิมตนท่านไปเยี่ยมที่บ้านผมบ้างนะครับตกลงคืนนี้ค้างวัดนะมีเรื่องคุยกันเยอะเลยเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับผมจะพาลูกเมียม,มากราบท่านด้วยวันนี้ต้องขอตัวเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน